สุขใจวัยเรา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายครอบครัวให้ความสำคัญมากนะครับ ก็คือเรื่องอาหารการกินของผู้สูงวัยเนี่ยแหละครับ
ค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ พออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะ ทั้ง การเคี้ยว การย่อย หรือแม้แต่การรับรสชาติ
ใช่ค่ะ ซึ่งบางทีเรื่องพวกนี้ก็ส่งผลต่อความอยากอาหารได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเบื่ออาหาร ทานน้อยลง หรือบางท่านก็มีปัญหาเฉพาะตัวไปเลย เช่น กลืนลำบาก หรือกังวลเรื่องกระดูกพรุนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความสุขภาพคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อจะมาหาแนวทางกันว่าจะดูแลเรื่องโภชนาการของผู้สูงวัยยังไงให้เหมาะสม
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยก็คือทำยังไงให้ท่านได้รับสารอาหารครบถ้วนเพียงพอ ในขณะที่อาหารนั้นต้องทานง่าย เหมาะกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป จริง ๆ แล้วก็ต้องช่วยป้องกันภาวะขาดสารอาหารด้วยค่ะ หรือว่าใส่ฟันปลอมเนี่ยการเคี้ยวมันก็ลำบากขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับระบบย่อยที่อาจจะทำงานไม่เต็มที่เหมือนเดิม บางรายก็มีภาวะที่เรียกว่ากลืนลำบากหรือดิสแฟเจียร่วมด้วย
ครับ แล้วแนวทางแก้ปัญหาหลักๆ คืออะไรครับ
แนวทางหลักๆ เลยก็คือการปรับเนื้อสัมผัสอาหารค่ะ เน้นอาหารที่เนื้อนุ่มๆ ย่อยง่าย ๆ อย่างพวกปลาเนื้ออ่อน ไข่ เต้าหู้ หรือเนื้อไก่ส่วนที่มันนุ่มๆ นะคะ
อ๋อ คือการเตรียมก็สำคัญเลยใช่ไหมครับ อาจจะต้องแบบสับละเอียดหรือปั่นไปเลย
ถูกต้องค่ะ การปรุงให้นุ่มขึ้นอย่างการต้ม นึ่ง หรือตุ๋นเนี่ยช่วยได้มาก หรือถ้าเคี้ยวยากมากๆ ก็อาจจะต้องสับ บด หรือปั่นไปเลยค่ะ ผักผลไม้ก็เหมือนกัน ต้องเลือกที่ไม่แข็ง หรือเอาไปทำให้สุกนิ่มก่อน อย่างพวกฟักทองนึ่ง กล้วยสุก มะละกอสุกแบบนี้ค่ะ
การแบ่งมื้ออาหารก็ช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ค่ะ การแบ่งเป็นมื้อย่อยๆ สัก 4-5 มื้อต่อวัน ก็ช่วยลดภาระการย่อยในแต่ละครั้งได้ดีเลยค่ะ
หลังพวกข้าวต้ม โจ๊ก หรือซุปต่างๆ ก็น่าจะทานง่ายดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ เมนูพวกนี้เหมาะมาก
แล้วที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องกลืนลำบากล่ะครับ อันนี้มีแนวทางเฉพาะไหมครับ
มีค่ะสำหรับผู้ที่มีภาวะกลืนลำบากนะคะจะมีการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็กำหนดระดับความข้นหนืดของอาหารกับเครื่องดื่ม ตามมาตรฐานสากลที่เรียกว่า IDDSI ค่ะ อันนี้จะช่วยให้ผู้ดูแลเตรียมอาหารได้ปลอดภัย เหมาะกับความสามารถในการกลืนของแต่ละท่านเลย มีตั้งแต่ระดับเหลวใส ไปจนถึงอาหารเนื้อปกติเลยค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะช่วยป้องกันการสำลักได้
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ เป็นมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยนี่เอง ทีนี้มาถึงเรื่องสารอาหารบ้าง ผู้สูงวัยยังต้องการครบ 5 หมู่อยู่ไหมครับ โดยเฉพาะพวกโปรตีน แคลเซียม วิตามินดี ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ ว่าสำคัญต่อกล้ามเนื้อกับกระดูก
ยังต้องการครบถ้วนแล้วก็สมดุลเหมือนเดิมเลยค่ะ โปรตีนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการรักษามวลกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ก็ควรเน้นโปรตีนคุณภาพดีที่ย่อยง่ายอย่างที่บอกไปตอนแรก พวกปลา ไข่ เต้าหู้ ส่วนแคลเซียม วิตามินดี แมกนีเซียม วิตามินเค พวกนี้ก็จำเป็นมากๆต่อสุขภาพกระดูก ช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุน แหล่งที่ดีก็เช่นนม ผลิตภัณฑ์นม ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียวเข้มๆถั่วต่างๆ ค่ะ
และภาวะขาดสารอาหารเนี่ยพบบ่อยแค่ไหนครับในผู้สูงอายุ
น่ากังวลนะคะ คือจริงๆ แล้วพบบ่อยกว่าที่เราคิดค่ะ บางทีอาการอาจจะไม่ชัดเจน แต่สัญญาณเตือนที่ควรสังเกตก็เช่น น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ หรืออาจจะตรวจเจอค่าโปรตีนอัลบูมินในเลือดต่ำค่ะ ซึ่งค่านี้มันสะท้อนภาวะโภชนาการได้ระดับหนึ่ง การทานอาหารให้หลากหลายครบหมู่ก็เลยสำคัญมากๆค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นการทานวิตามินเสริมนะครับจำเป็นไหมสำหรับผู้สูงอายุทั่วไป
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จากข้อมูลที่มีนะคะ ถ้าผู้สูงอายุยังทานอาหารได้หลากหลาย ครบถ้วน แล้วก็มีพฤติกรรมส่งเสริมสุขภาพอื่น ๆ ด้วย เช่น ได้รับแสงแดดอ่อน ๆ ตอนเช้าเพื่อช่วยสร้างวิตามินดี ก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องเสริมค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าในกรณีที่ทานได้น้อย มีโรคประจำตัว มีปัญหาเรื่องการดูดซึม หรือมีภาวะขาดสารอาหารชัดเจน การเสริมวิตามิน แร่ธาตุ หรืออาจจะเป็นอาหารทางการแพทย์ ภายใต้คำแนะนำของคุณหมอหรือนักโภชนาการ ก็มีประโยชน์มากค่ะ ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารเพียงพอ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วมีอาหารประเภทไหนที่ผู้สูงอายุควรจะหลีกเลี่ยงเป็นพิเศษไหมครับ
หลักๆ เลยก็คือกลุ่มอาหารรสจัดค่ะ ทั้งหวานจัด เค็มจัด มันจัด เพราะนอกจากจะส่งผลเสียต่อโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ย อาหารมันๆ ทอดๆ มันยังย่อยยากด้วยนะคะทำให้ท้องอืดไม่สบายท้องได้ง่าย
ครับ
รวมถึงพวกอาหารแปรรูปสูงที่มักจะมีโซเดียม มีไขมันแฝงอยู่เยอะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ คาเฟอีน หรือน้ำอัดลม พวกนี้ก็ควรจำกัด หรือถ้าเลี่ยงได้ก็ดีค่ะ
ครับผม เข้าใจครับ ทีนี้ปัญหาใหญ่อีกอย่างที่เจอบ่อยเหมือนกัน คือถ้าท่านเบื่ออาหารทานได้น้อยลง เราจะมีวิธีช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเมื่ออาหารส่วนใหญ่อาจจะต้องเน้นเนื้อสัมผัสนุ่มๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่
ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ การทำอาหารให้น่าทานขึ้นนี่ช่วยได้เยอะเลยนะคะ อาจจะลองปรับเปลี่ยนเมนูให้หลากหลาย ไม่ซ้ำซากจำเจ ลองตกแต่งจานให้น่ามองขึ้น ปรับรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมแต่ไม่จัดเกินไปนะคะ อาจจะใช้สมุนไพรช่วยเพิ่มกลิ่นหอมชวนกิน อย่างในข้อมูลมีตัวอย่าง แกงเลียงก็เป็นเมนูที่น่าสนใจ มีผักเยอะมีสมุนไพรด้วย
อืม ครับ
แล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือ บรรยากาศในการทานอาหารค่ะ การได้ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกหลาน หรือมีคนพูดคุยด้วยระหว่างมื้อ มันช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ทำให้เจริญอาหารได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ฟังดูแล้วการดูแลโภชนาการผู้สูงอายุต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ สรุปสั้นๆ ได้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญคืออะไร
ค่ะ หัวใจสำคัญก็คือความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนี่แหละค่ะ แล้วก็การปรับอาหารให้เหมาะสมกับแต่ละท่าน ทั้งเรื่องเนื้อสัมผัสที่เคี้ยวง่าย ย่อยง่าย แต่ก็ยังต้องคงคุณค่าสารอาหารให้ครบถ้วน
ครับ การสร้างสรรค์เมนูให้น่าทาน แล้วก็คอยสังเกตสัญญาณของการขาดสารอาหารด้วย
ใช่เลยค่ะ ครอบคลุมประเด็นหลักๆ ได้ดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งที่อยากชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ
คือนอกเหนือจากคุณค่าทางสารอาหารที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ประสบการณ์ระหว่างมื้ออาหาร ความสุขเล็กๆ น้อยๆ จากการได้ทานของที่ชอบบ้าง ในปริมาณที่เหมาะสม หรือความรู้สึกอบอุ่นจากการได้ร่วมโต๊ะอาหารกับคนในครอบครัว สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อสุขภาพใจแล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมของผู้สูงอายุได้ยังไงบ้าง บางทีนะคะ การเติมเต็มด้านจิตใจ ก็อาจจะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้การดูแลด้านโภชนาการ มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใจไว้เรา หาเธอ หา สุขใจไว้เรา